มันลึกซึ้งซ่อนเร้นอยู่ในกายเรานี่แหละ พวกเราพระพุทธเจ้าใช้คำว่าตรัสรู้ รู้แจ้งรู้แจ้ง รู้แจ้งในความมีศักยภาพของมนุษย์ของคน นะเรียกว่าธรรมะ นะ ในความเชื่อในความทิฏฐิในความเห็นของคนเนี่ย มันเห็นผิดมันเห็นวิปลาส ศักยภาพของมนุษย์เนี่ย นะ โอ้โหนะทำลายล้างโลกได้ภูเขาได้ เจาะลงไปครึ่งโลกยังได้เลย ใต้ดินเลย นี่คือศักยภาพของมนุษย์ ของคน เห็นไหมย้ายภูเขาเข้าไปเป็นปูนอย่างได้เลย ไปสร้างตึกสร้างอะไร นะ เห็นไหมความเป็นมีศักยภาพของมนุษย์ เห็นไหม โกงกินจนตึกถล่มก็มี เห็นไหมศักยภาพของมนุษย์ถ้าถ้าเอาไปใช้ในทางผิดท่านหลงผิดในตัณหากิเลส รู้ไหม อ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้หรือค้นพบเนี่ยเรียกว่ารู้แจ้งเนี่ย ท่านรู้แจ้งในศักยภาพของความเป็นมนุษย์ซึ่งมีศักยภาพสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใดเรียกว่าพระอรหันต์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวกทั้งหลาย เห็นไหม ที่ ไปค้นพบที่ไปฝึกเข้าไปถึงแก่นแท้ ของความมีศักยภาพของเรียกว่าจิต นะ จิตใจนี่แหละ มันเหมือนนักวิทยาศาสตร์ เพราะนั้นศาสนาพุทธถึงเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์เป็นต้นแบบของวิทยาศาสตร์ที่วิจัยตัวเองวิจัยความเป็นคนของมนุษย์ พระพุทธเจ้าถึงสามารถแยก แยกธาตุเห็นไหมแยกธาตุ ธาตุดินน้ำไฟลม เห็นไหม และแยกสิ่งที่เรียกว่าเป็นความรู้สึกที่เป็นนาม เรียกว่าขันธ์ห้าอุปาทานขันธ์อย่างเงี้ย อ่ะ ซึ่งพระองค์ ก็อาศัยอาศัยรูปเนี่ยอาศัยสิ่งที่มีอยู่นี่แหละ เพราะฉะนั้นศักยภาพของความเป็นคนซึ่งพระพุทธเจ้ารู้แจ้งเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญมาก เข้าใจไหม เรียกว่าพระพุทธเจ้าถึงประกาศ ประกาศธรรมะประกาศคำสอนที่พระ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 องค์ ทำสำเร็จมาแล้ว เรียกว่าพระธรรมคำสอน เพราะฉะนั้นในตัวของพวกเราทุกคนมนุษย์ทุกคนเนี่ย มีศักยภาพมาก ทำไมถึงเรียกว่า มิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิ อาชีพชอบไม่ชอบ ฮะ ถ้าศักยภาพที่เราไม่ได้ฝึกจริงๆเนี่ยฝึกตนเองจริงๆเนี่ย เรียกว่าถ้ายังมีกิเลสตัณหาอยู่เนี่ย ฮะ มันก็จะเลวร้ายเห็นไหม เลวร้ายมาก พวกเราจะเข้าใจผิดว่าตายแล้วไปเป็นสัตว์ไปเป็นเทวดาเป็นโน่นเป็นนี่นี่นี่คือมันไกลเกินไป ไกลมากๆฮะ พวกเราลืมไปว่ามันเป็นยังไม่ตาย ลองกลับดูสิท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นตอนมีชีวิตอยู่นะ รู้ไหมเพราะฉะนั้นเป็นสัตว์เนี่ยมันก็เป็นตอนยังไม่ตายนะ หลวงตาพูดบ่อยๆเห็นไหมสสกลายเป็นงูเห่าเห็นไหม เพราะอะไรล่ะ เพราะจิตใจ กลัว กลัวพวกนี้กลัวขี้ขลาด ขี้ขลาด พ่ายแพ้ต่อเขาซื้อได้อ่ะเหมือนเหมือนปูปูเหมือนปลาเห็นไหม เข้าใจไหม เออ ซื้อได้ เห็นไหม แล้วจะมีราคาตรงไหนอ่ะที่ซื้อได้อยู่ เห็นไหม เราจะเห็นอันนี้เราไม่ได้ว่านะเรายกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆเห็นไหม เมื่อก่อนเราก็จะได้ยินคำว่า หัวประมูล จริงไหม ตอนนี้ไม่ใช่หัวประมูลนะหัวสว เห็นไหม นี่คือความเป็นมนุษย์ศักยภาพ ความเป็นโลภะเนี่ยโลภเนี่ยเห็นไหมโลภะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องโลภะที่มนุษย์ที่ที่มีโลภะมากๆความเห็นแก่ตัวมากๆเห็นไหมเขาเรียกโลภะ มันก็จะโกงกินมีเท่าไหร่ก็อยากไม่ถมไม่เต็ม นี่นี่เปรตละ เห็นไหมมันเป็นมันเป็นแต่ยังไม่ตาย เป็นเปรตแล้ว อ่าเป็นตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นะเป็นสัตว์นรกเนี่ย นี่เขาเรียกสัตว์เลยนะสัตว์นรก อ่านี่ มันเป็นตั้งแต่ยังเดินดินอยู่นี่แหละ <laughs> ลอยหน้าลอยตานะไม่อายนะเห็นไหม โกงเงินคนอื่นกินเนี่ย เพราะอะไรเพราะขาดศีลขาดหิริโอตตัปปะเห็นไหมพุทธเจ้าบอกมีวิธีแก้ แต่มันไม่แก้ตัวเอง มันไม่รักษาโรคของตัวเอง ซึ่งรักษาได้ เห็นไหม โลภโกรธหลงเนี่ยรักษาได้แต่ต้องฝึกฝนต้องนำเอาศีลธรรมกลับกลับมามามาศึกคือเอาสิ่งตรงข้าม เอากุศลกรรมหรือความดีงามทุกชนิด ฮะ มาใส่ตัวเองให้เยอะๆไม่ใช่เอาความชั่วช้าลามกเข้ามาใจตัวเองให้มากๆไม่ใช่อย่างนั้น เห็นไหม เออ มันถึงเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าเหมือนไฟลามมันไฟราคะไฟตัณหาของคน เพราะนั้นมนุษย์นี่มีศักยภาพมากถ้าฝึก เห็นไหม เพราะนั้นสมณะ นักบวชทั้งหลายนะภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ถึงเป็นนักรบที่อาจหาญ กล้าหาญ อาวุธคือสติคือปัญญาคือศีล เห็นไหม จะมีนักรบไหนล่ะเท่ากับ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ซึ่งมาลบกับใจตัวเองมาลบกับกิเลสตัณหาตัวเองมาขัดใจตัวเองอ่ะ ฮะ ลูกตายังมองไม่เห็นนะ ในโลกในจักรวาลนี้ ฮะ ที่จะได้รับเกียรติ ไม่ต้องให้คนให้เกียรติเรานี่แหละให้เกียรติลูกพระพุทธเจ้า ยิ่งใหญ่มากใจ เป็นนักรบที่อาจหาญด้วยศีลด้วยธรรม อ่ะเห็นไหม รบกับใจตัวเองเนี่ยชนะใจตัวเองชนะทั้งโลก ฮะ ไม่ใช่ไปเอาชนะคนอื่น ฮะเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้น ใครล่ะเอาสิ ฮะ ลบกับกิเลสรับลบกับความชอบอ่ะลบเลยทิ้งเลยเนี่ยเสียสละ ใจที่ฝึกดีแล้วจะมีคุณธรรมมีประโยชน์ต่อโลกขนาดไหนต่อคนต่อสังคมขนาดไหน เข้าใจไหม หลวงตายังมองไม่เห็นเลยนะ ฮะ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรคนมันเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นแต่ยังไม่ตายเห็นไหม แล้วใครล่ะไปทำให้ ก็ตัวเองนั่นแหละทำจริงไหม ก็มาลุ่มหลงเงินทองทรัพย์สมบัติของโลกที่เอาไปไม่ได้โง่ไหมล่ะ จริงไหม เออ ซึ่งแสวงหาสิ่งที่ไม่จริงอ่ะ ไปยึดเอาสิ่งที่ไม่จริงคือธาตุหรือทรัพย์ของโลก สักวันหนึ่งมันก็ต้องคืนเนี่ย แม้แต่ร่างกายเนี่ยเนี่ยซากเนี่ยมันก็ต้องคืนสู่ดินอยู่ดีแต่ความลุ่มหลง อ่าลุ่มหลงในกิเลสตัณหา ก็เพราะมันโง่อย่างนั้นไง กำลังพูดถึงเรื่องความโง่ของมันไงมนุษย์เนี่ยทั้งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพมาก ฮะ คนที่มีศีลที่นำเอาศีลเอาพระธรรมคำสอนมาฝึกเนี่ย มาฝึกตนเนี่ยนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธทุกวันนี้ที่มันมีปัญหาก็คือมีคนโง่ๆจริงไหมเดี๋ยวนี้เขาขายอะไรล่ะ การตลาด ฮะ ขายวัตถุมงคลเห็นไหม โง่ไหมล่ะ อันที่มนุษย์เป็นคนสร้างเอาสิมันจะต่างอะไรกับรถแมคโคร <laughs> รถแมคโครยังเป็นมงคลกว่าพวกนั้นอีกยังตักดินได้อะ เออไม่เชื่อก็ไปเช่ามาไปซื้อมาแล้วก็เอาไปหว่านลงในน้ำมันจะไต่ขึ้นมาได้ไหมล่ะ จริงไหมเชื่อลมๆแรงๆฮะ เดี๋ยวนี้ พระในพระธรรมวินัยนี้ที่มาบวชเนี่ยขายอะไรล่ะเดี๋ยวนี้ขายบุญขายสวรรค์ พากันทำอะไรล่ะตอนนี้ ทำเป็นวัดท่องเที่ยว ตอนนี้ อยู่ในกระทรวงท่องเที่ยวเลยนะวัดนะ ฮะ เพื่อจะให้คนมาเยอะๆทั้งที่วัดเนี่ยเป็นสิ่งที่สงบสงัดเพื่อจะบำเพ็ญสมณธรรม เป็นสถานที่สัปปายะที่จะฝึกตนไม่ใช่เหรอ ฮะ จริงไหม ฮะ คนก็ลังไหลไปเนี่ยขายอะไรล่ะทีเนี้ย ขายดอกไม้ ฮะ <laughs> วัดมันเป็นปากคลองตลาดสองแล้วนะตอนนี้ ฮะ จริงไหม ไปบูชาอะไรกันล่ะทุกวันนี้ บูชารูปปั้น บูชาปูน อ่ะเหล็กนั่นอยู่ข้างในนั่นแหละเขาคิดว่ามีเทวดาอยู่ข้างในเทวดาไม่อยู่หรอกเห็นมนุษย์โง่ๆพวกเนี้ย มันไม่อยากคบหรอก นะ ศาสนาพุทธเราเลยกลายเป็น ง่อยเปี้ยเสียขาหมดศักยภาพคุณภาพทั้งที่ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่เลิศที่สุด ที่มนุษย์จะนำมาฝึกตนคือพระธรรมคำสอนฝึกตัวเอง เห็นไหมนี่มันอวดอะไรล่ะคนเราอวดการศึกษาที่สูง ไปศึกษาเลยปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทั้งที่ไม่ศึกษาตัวเองรู้ไหมการศึกษาสูงสุดคือการศึกษาตัวเองนี่แหละ ฮะเรียนรู้ตัวเองนี่แหละ เชื่อไหมคนที่เขียนตำราทุกวันนี้ให้คนเรียนหนังสือเนี่ยไม่เคยทำงานด้วยมีแต่เป็นนักคิดนักทฤษฎีเขียนตำราไม่ให้คนอ่านอยู่ทุกวันนี้ ลองจับมาทำงานดูสิ <laughs> ทำไม่เป็นด้วยซ้ำไปไม่เหมือนพระพุทธเจ้า สอนพระเจ้านี่เลิศมาก คนโง่เท่านั้นแหละที่ไม่เห็น คำสอนที่สมบูรณ์ขนาดเนี้ย เข้าใจไหม มันน่า สลดสังเวชน่าสงสารบ้างไหมล่ะมนุษย์ที่มาพบสิ่งแก้วอันเลอค่าเนี้ยอะ เหมือนเหมือนเหมือนลิงไม่รู้จักเพชรจากทองอ่ะ ลิงอ่ะทุกวันเนี้ยเหมือนไก่ไม่รู้จักพลอยอ่ะ เขี่ยทิ้งมันก็เอาเข้าเปลือกอย่างเงี้ย เข้าใจไหม มันเป็นลักษณะนั้นนะทุกวันเนี้ย ขายสวรรค์เนี่ย สวายเงินเนี่ยเอาเงินซื้อสวรรค์อย่างเงี้ย ฮะไม่ได้เอาความดีนะจิตใจที่ดีขึ้นสวรรค์นะจิตนะไปเป็นนะใจนะไปเป็น เข้าใจไหม ใจเท่านั้นที่เป็นมีศีลมีธรรมใจที่เป็นมงคลนะ ใจที่เจริญรุ่งเรือง ที่ผ่องใสด้วยศีลด้วยธรรมนะนะ แสงสว่างเจิดจ้านะปัญญา ใจดวงนั้นที่ฝึกดีแล้ว จริงไหม เพราะฉะนั้น พระสุภิกษุในพระธรรมวินัยเนี่ยต้องต่อสู้จริงๆเป็นนักรบที่อาจหาญเด็ดเดี่ยวเนี่ยรบกับใจตัวเองเนี่ยแหละรบกับกิเลสกิเลสคือใจเราอยู่ในใจเราเนี่ย ฮะ มันชอบสิ่งไหนก็ฝืนมันอ่ะขัดมันอ่ะ มันทุกข์ไหมอ่ะ เห็นไหม ผิดและแก้ไข ฮะ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าต้นคดแต่ปลายตรง ฮะ เห็นไหม ทุกคนเนี่ย เคยทำผิดมาทุกนั้นแหละ คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนเคยไม่เคยทำอะไรเลย นะ ไม่มีมนุษย์คนไหนสมบูรณ์แบบหรอก เนาะ อย่างมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบ นะ เออ ผู้ชายสมบูรณ์แบบก็มีแต่เท้าคำปั่นรามาสิงยามาโมโต้เท่านั้นนะ <laughs> จริงไหม <laughs> จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ความล้มเหลวความผิดพลาดเนี่ยคือครูชั้นยอดชั้นดี อะ ที่เราจะแก้ไขปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเอง ที่นำตัวเองไปสู่ในทางที่ดีที่งามที่ถูกต้อง ที่เป็นมงคล นะ เราไม่ใช่เอาคน ประพฤติชั่วมาเป็นตัวอย่างนะเราเอาพ่อแม่เอาบูรพาจารย์เอาพระพุทธเจ้ามาเป็นตัวอย่างมาเป็นครูเป็นอาจารย์ จริงไหม อ่ะ ศาสนาพุทธนะไม่ใช่ศาสนาผี อะ จำไว้ ฮะ ไม่ใช่ศาสนาของพญานงพญานาคบ้าบอคอแตก ฮะเอาธรรมะ คือพระธรรมคำสอนนี่แหละมาฝึกมาเดินมาปฏิบัติ นะ ฮะไม่ใช่ไปอ่านตำรามาเป็นหมอดูหมอดวงณหน้าทองณดากทองอยู่ทุกวันนี้บ้าบอคอแตกไปหมด เกิดความไม่ชีลาทรงลาศีลใส่วิกใส่บ้าบอคอแตกไป ทำบุญก็โอ้โห ไม่รู้บุญอะไรกันนักหนา อ่ะไปซื้อบาตรมาตั้งไว้เป็นแถวเป็นร้อยๆบาท แล้วก็ไปแลกเงินมาใส่บาตรอย่างนั้นเนี่ยพระอุ้มบาตรไปแท้ๆต้องซื้อต้องเอาข้าวเอาปลาใส่เขาบิณฑบาต แค่ตอนเช้าแค่นั้นแหละ อ่ะ ตื่นแต่เช้าหุงข้าวตักบาตรเห็นไหม อันนี้โอ้โห ใส่ยันมืดอ่ะ แต่เนี่ยเอาบาตรเปล่าๆเนี่ยมาตั้งไว้แล้วก็มีเห็นนะโอ้โห เอารูปปั้นเหมือนพระเหมือนเณรเนี่ยนะอุ้มบาตรก็ไปใส่บาตรอย่างนั้นหรือชาวพุทธอ่ะ ฮะมันเป็นนัยยะ อะไรล่ะ ฮะแล้วมันยากจนอะไรนักหนาล่ะพระภิกษุเนี่ย ฮะ ฮะ มันเดือดร้อนอะไรนักหนาล่ะถึงต้องไปหาเงินหาทองขนาดนั้นจริงไหม ฮะ หลงหลงอ่ะหลง พระภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ต้องสละ บ้านสละเรือนสละทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วยังจะไปหาอะไรอีก ยิ่งจะมาทำลายสละแม้กระทั่งตัวตนทำลายตัวตนทำลายอัตตาตัวเองนะ ฮะ ไม่ใช่จะไปพอกพูนใส่ปุ๋ยกิเลสใส่ปุ๋ยตัณหาตัวเองเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ฮะ จำไว้นะหลวงตาพูดตลอด ฮะ พระภิกษุเนี่ยอย่างพระสิ้นคิดนี่กล้าเลย อะ กล้าเลยเนี่ยกล้าพูดเลย ไม่เอาอะ เบื่อหน่ายแล้วโลกเนี้ย เอาศีลเอาธรรมเนี่ย อะ เห็นไหม หน้าด้านนะกิเลสตัณหาหน้ารังเกียจไหมนะมีแต่ความอยากได้ ทำอะไรก็ได้ไม่เลือกวิธีที่จะได้อะ ฮะ คดโกงช่อโกงหลอกลวงปิ้นป้อนนะฮะ ชอบอย่างนั้นเลยชอบจะนำตัวเองไปเป็นอย่างเขาเหรอ ฮะจริงไหม เนี่ยอย่างวันที่สิบเอ็ดมิถุนาเนี่ยเดือนเดือนจะถึงเนี่ยวันเกิดหลวงตานะ หลวงตาวันไม่อยากจัดหรอก จัดทำไมวันเกิด แต่ในเมื่ออยากจัดก็ทำให้มันเกิดประโยชน์ปลูกป่าว่างั้นทุกปีปีนี้ คงไม่ได้ปลูกหรอก นะ คงปลูกจะเป็นพิธีเพราะไม่ชีพระเราปลูกเต็มหมดแล้ว เห็นไหม ปลูกเป็นหมื่นๆต้นแล้วเนี่ยเดือนเดือนที่เนี่ยของเรานะเห็นไหม หลวงตาบอกวันเกิดหลวงตาไม่ต้องมาก็ได้ วัด นะถ้ามาก็มาปฏิบัติธรรมดีกว่ามาประพฤติปฏิบัติ ไม่ต้องมาหรอกอย่างเงี้ย ถ้ามาก็ต้องมาด้วยศรัทธามาปฏิบัติธรรมดีกว่ามารักษาศีล นะ จริงๆนะ เอาวันเกิดหลวงตาเนี่ยวันมุทิตาเนี่ย ให้เป็นวันที่เป็นมงคลต่อจิตใจของคนดิมาฝึกตนดิ ฮะ จริง ฮะ